แก๊งมาเฟียที่นำโดยพาเยสจุนทกะและผองเพื่อน พาเยส หืม สวัสดีครับคุณพีมีเกมหนึ่งมาแนะนำน่าจะเหมาะกับ character คุณพีเกมอย่างอะไรอยู่สักอย่างเกมยิงตูด เดี๋ยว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  เผื่อสนใจนำไปทำคอนเทนต์นะครับ <laughs> ทำไมถึงบอกว่าเกมยิงตูดเหมาะกับผมล่ะครับนั่นแหละครับทุกคนทำไมกันนะไหนไหนดูซิเกมอะไรนี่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 เกมนี้เกมนี้อืม No Tyrant เหรอ <laughs> มันเป็นเกมยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในหน้าร้านค้าสิ No Tyrant นี่นี่ก็ซื้อไปแล้วเรียบร้อยแหละนะมาดูสินี่เกี่ยวกับเกมนี้นะเพิ่งวางขายเลยมั้งเนี่ย สิบสามตุลาเนี่ยเพิ่งวางเลยสร้างจากเรื่องไม่จริงทหารรับจ้างนายหนึ่งได้รับจ้างให้เดินทางไปทำภารกิจต่อต้านเผด็จการของประเทศซาเลมเบรน <laughs> ซึ่งมีเมืองหลวงกาคาราซิตี้กาลาแล้วแหละแต่คาราซิตี้ จัดการเหล่าผู้ร้ายหยุดยั้งการลุกป่ามาทำฟาร์มไก่ ปล้นหน้ากากจากเหล่าผู้มีอำนาจมืด ลอบขนวัคซีนช่วยเหลือผู้คน ซุ่มยิงตัวบงการกวาดล้างทั้งตระกูลมาเฟียและช่วยโลกใบนี้ไว้ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจสร้างจากเรื่องไม่จริงงานศิลป์ในเกมเป็นรูปแบบ low polygon ก็คือ polygon กากาก mission ที่อยากหลากหลายรูปแบบฆ่าให้หมดวางระเบิดคุ้มกันพาหนะปล้นไปถึงจุดหมายสู้รบในสถานที่หลากหลายรูปแบบตัวเมืองป่าในอาคารสะพานกลางทะเลสู้กับเหล่ามาเฟียกลุ่มโจรยามที่ใช้อาวุธสงครามเป็นอาวุธ ตัวละครอาจจะหน้าตาคุ้นๆแต่ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับเรื่องจริงใดๆ เรื่องอาจจะคุ้นๆแต่ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับเรื่องจริงใดๆเปลี่ยนภาษาได้ไทยกับอังกฤษโอเค ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเลยนะทุกคนแต่พี่ว่าเกมคุณภาพอ่ะโอเคเราไปเล่นกันดีกว่านะทุกคนครับ อ่ะเข้ามาในเกมแล้วเออ ไม่ไม่มีเสียงเสียงเพลงเลยเหรอ <laughs> เงียบกริบเลยมันจะมีเสียงไหมวะทุกคนโอเคมามาลองเล่นไปพร้อมกันดีกว่านะมันจะเป็นยังไง <laughs> เห็นภาพแล้วก็ปวดใจว่ะทุกคน No Tyrant มาเกม No Tyrant นะทุกคนลุยเลยแล้วกันนะ New Game บทนำ ไม่ต้องหาแน่ๆเลย ซาลิมเล <laughs> เป็นรูปกะลาด้วยกะลาครั้งหนึ่งตอนนี้ละอะไรอะมีประเทศหนึ่งที่มีรูปทรงคล้ายกะลาประเทศนี้ได้มีชื่อว่าซาลิมแลนด์ <laughs> ซึ่งยังเป็นประเทศด้อยพัฒนาอยู่ประเทศนี้มีเมืองเมืองหลวงชื่อคาราซิตี้และด้วยความที่ประเทศด้อยพัฒนาประเทศนี้จึงอ่อนแอมึงไม่ใส่เพลงไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรมาให้หน่อยเหรอ จะมีแก๊งมาเฟียเข้ายึดครองและใช้การปกครองแบบเผด็จการ แก๊งมาเฟียที่นำโดยพาเยสจุนทกะและผองเพื่อน พาเยสจุนทกะ จนมาถึงยุคที่ไวรัสหวัดควายควิดยี่สิบเอ็ดระบาดอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันการไถเงินของแก๊งมาเฟียและธุรกิจมืดมากมายได้ผุดออกมาคุณคือทหารรับจ้างพเนจรจากประเทศที่ห่างไกลและเพิ่งเดินทางมาถึงถูกจ้างมาเพื่อทำภารกิจต่อต้าน loading บทหนึ่งไม่มีบอล มึงมีกี่ดาวเนี่ยอู้ช่องกูเรียบร้อยแน่ๆ ผมมีเสียงเอฟเฟกต์ไว้ทุกคนแต่แค่ไม่มีเสียงเพลง ใครไปเนี่ย การพนันในประเทศนี้นั้นผิดกฎหมายแต่ดันมีบ่อนเยอะตอนนี้บ่อนในประเทศนี้ได้กลายเป็นแหล่ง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 อะไรแพร่กระจายไวรัสหวัดควายควิดยี่สิบเอ็ดไปละและดูนี่ อะไรวะเนี่ย อะไรอะไรพวกคุณมากล่าวหาแบบนี้ได้ยังไงโอ้บอกเลยว่าประเทศนี้ไม่มีบ่อนดังนั้นเราจะไม่มีบ่อน อ๋อดังนั้นเราจะทำให้ไม่มีบ่อนน่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าคือมึงไม่มีเสียงพากย์เลยเหรอเกมมึงร้อยสิบเก้าบาทไม่ลงทุนเลยว่างั้นสถานที่กราซิตี้ เรามีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง อุ้ยโหเสียงปืนดังมากทุกคน กูเบาแป๊บ เบาแป๊บดังชิบหายเลย โอเคป่ะโอ้โหหูแตกไหมนะหูแตก โอเค โอเคเบาลงมาแล้วใช้ได้ใช้ได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยมีคนนอนอยู่มีคนนอนอยู่เรายิงไม่ได้เหรอ ฮัลโหลหมอเฟรนมานั่งทำ <laughs> ขาเป็นจมเก้าอี้เลย เกียร์แม่งอะไรวะเนี่ย ต้องไปยังไงอ่ะ คือต้องไปทางไหนครับ คือผมต้องไปทางไหนเอ่ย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  เอ่ยเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย ยิงหัวไม่ได้ยิงตัวตาย นอนนอนแผ่เลยโอเคเข้ามาเลยอุ้ยเข้ามาได้บนแล้วต้องกวาดล้างต้องกวาดล้างโอ้เราเขาให้เรากวาดล้างใช่ปะต้องไม่มีคนเล่นการพนันในประเทศแห่งนี้เราต้องทำให้ไม่มีบ่อนนี่แหละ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 นี่ คลิปกูโดนแบนแน่ๆจังหวะนี้ขอให้ไม่ติดเหลืองสาธุ นี่เราต้องห้ามห้ามให้คนเล่นการพนันโดยการฆ่าคนเล่นพนันให้หมดมันจะไม่ได้ไม่มีการพนันเกิดขึ้นในประเทศของเราประเทศเราจะต้องใสสะอาด โอเคไป ไปต่อไม่มีใครได้พนันทั้งนั้นมีมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ ชั้นใต้ดินมีใครยกมือขึ้น พวกแกไม่มีทางรอดจากที่นี่ไปได้พวกแกมันมารผจญพวกแกมันทำบาปหนาสาหัสแกทำให้ประเทศนี้มัวหมองประเทศของเราจะต้องไม่มีคนเล่นการพนันเข้าใจไหมการพนันจะต้องไม่เกิดขึ้นในประเทศของเรานี่แหละนี่แหละไปครับ ประเทศนี้จะต้องไม่มีการพนันเฮ้ยเขากำลังนั่งเล่นอะไรไฮโลเหรอ น้ำเต้าปูปลาชัดเลย ประเทศเราไม่มีการพนันห้ามเล่นไฮโลเข้าใจไหมเดินออกไม่ได้เหรองั้นตายไปสิเดินออกไม่ได้ก็โง่หลายก็ตายซะนี่แหละนี่แหละนี่แหละตายไปให้หมดยังนั่งเล่นกันอยู่ได้ผีพนันมันเข้าสิงเยอะจริงๆยิงขาแม่งขาขาดตายนี่เลย โอเคยังเหลือผีพนันอยู่อีกไหมมานี่สิมีกี่คนกี่ห้องบอกมาเราจะจัดการมันให้หมดโอ้โหมีเยอะมีเยอะไม่ใช่น้อยๆโอ้พันมีพนันชนไก่ กูชื่อกูยิงไก่นะ กินไก่ไม่ได้ เอาน้องไก่มาชนกันทำร้ายสัตว์เข้าใจไหมทารุณกรรมสัตว์ประเทศเราเนี่ยรับไม่ได้การทารุณกรรมสัตว์มันเป็นบาป ไก่เนี่ยมันต้องมาเจ็บตัวรู้ไหมพวกแกเนี่ยเล่นพนันอะไรกันโหมีทั้งคนแก่ผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงฉะนั้นอ่ะตายไปซะหมดไอ้พวกเวรไปลิฟไปไหน โอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ อะไรพวกแกพวกแกรับสวยมางั้นเหรอไอ้พวกรับสวยพวกแกต้องตายไปให้หมดเข้าใจไหมพวกแกมันบังอาจ บังอาจละเลยในหน้าที่รับเงินพวกแกเนี่ยมันสมควรตายให้หมด นี่แน่โอ้โหเยอะซะด้วยโอ้โหอยู่กันเป็นฝูงอยู่กันเป็นฝูง เฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจวะมาตำรวจบ้านเรามีแต่คนดี พวกแกเนี่ยมันคือเหล่าอาชญากรพวกแกเนี่ยมันปลอมตัวเป็นตำรวจใช่ไหมล่ะฉันรู้ตำรวจประเทศฉันน่ะมันคนดีหมดเลยเข้าใจไหม เซิร์ฟเวอร์เหรอ ระเบิดเหรอต้องระเบิดนี่ไงระเบิดวางระเบิดวางระเบิดนี่ค่อยๆบึ้มค่อยๆบึ้ม โอ้ยเยอะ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  โอ้ยนี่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 โอ้ยเจ็บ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  เออ บึ้มบึ้มบึ้มให้หมดบึ้มให้หมด วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด นี่แน่ ปึ๊บ เรียบร้อยตายตายให้หมด แล้วกูออกทางไหนอะเนี่ย โอเคประตูเปิดขึ้นลิฟต์ครับ ไปไหนครับไปไหนครับ มาภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงนั่นใคร บอสใหญ่ของที่นี่ใช่ไหมแกมันทำให้ประเทศของฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง แกสินะเฮ้ชื่อผู้อยู่เบื้องหลัง ไม่ได้ เฮ้ยภารกิจของเราสำเร็จลุล่วง นี่แน่ ระเบิดทางกระโดดหนีโอเคไป วู้ฮู้ โอเคกลับมาที่ฐานทัพลับ โอ้ภารกิจแรกสำเร็จสิ่งที่เราได้ทำเปิดเผยความดำมืดของประเทศนี้เรียบร้อยโอเค บทที่สองไม่รุกป่าโอเคประเทศของเราเนี่ยมีป่าไม้ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรักษาไว้ซึ่งป่าไม้ให้มันอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นใครมันที่มาแอบลักลอบตัดไม้เราต้องจัดการมันให้หมดประท้วงค่ะฟาร์มไก่ฉันไม่ได้รุกป่านะแกหน้าตาคุณๆเนี่ยโอเคไม่ได้รุกป่างั้นจัดการให้ไม่รุกป่าซะโอ้ ก็คือ เขาไม่ได้รุกป่าฉะนั้นการที่เราเห็นว่ามีใครรุกป่าอยู่ก็คือไม่ไม่เป็นความจริงฉะนั้นเราต้องจัดการมัน ให้สิ้นซากนะครับผม ให้มันหายไปให้หมดจะได้ไม่มีคนรุกป่าจริงอย่างที่เขาว่าฉะนั้น บึ้มแม่งให้หมดนะ อุ๊ยผมมียามเฝ้าด้วย อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหมีหน่วยสวัสดมีคนติดอาวุธป้องกัน ป้องกันขนาดนี้เลยมันคือฟาร์มอะไรกันครับเนี่ย คือฟาร์มอะไรกัน คือฟาร์มอะไรกันครับเนี่ยผมวางระเบิดเรียบร้อยหนึ่งจุดครับ ตายหมดตายหมด เป็นจอห์นวิกครับเป็นจอห์นวิกมาครับ ตรงไหนฆ่าได้ฆ่าครับตัวไหนฆ่าได้ฆ่าครับ มีใครยิงครับมีใครยิงครับ เอาครับเอาครับ มาครับนี่แหละนี่นี่นี่ ยิงให้หมดยิงให้หมดอู้ยมัน โอ้มันโดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้ โอ้โหเยอะมากเยอะมากมันมันกำลังลุกเข้ามาแล้วมันกำลังลุมเรามันกำลังลุมฆ่าเรา โอ้โหวิ่งมาตรงนี้ก่อน ทำไมตรงนี้ไม่ระเบิดวะเนี่ยทางที่เดินผ่านไปแล้วเนี่ย โอเควิ่งกลับมาระเบิดก่อน ฮึบ เรียบร้อยมันต้องระเบิด นี่แน่ ตายไปครับตายไปครับไอ้พวกมารผจญครับไอ้พวกมารประเทศ ฝั่งนู้นเรียบร้อยครับ โรงนอนฝั่งนู้นเรียบร้อยครับอันนี้คือเล้าไก่ครับเราต้องจัดการครับต่อให้มีไก่อยู่ต้องเอ้ยอันนี้เป็นโซนห้องน้ำเหรอ โซนที่พักหรือโซนอะไรไม่รู้ครับ ฆ่าให้หมดครับสิ่งผิดกฎหมายครับมันไม่ควรอยู่ในประเทศเราครับ อุ้ยโอ้โหภารกิจล้มเหลวโอ้ my god ดูสารเน้นมาตั้งไกล มาทุกคน มาทุกคนเหลือแค่สามจุดนี้เท่านั้น สามจุดนี้เท่านั้น ก็ใกล้จะจัดการไอ้พวกบุกป่ามาทำเล้าไก่มาทำฟาร์มไก่ได้แล้ว เหลือแค่นี้เท่านั้นทหารมันเยอะมากทุกคนผมว่าคนคุ้มกันเล้าไก่มันเยอะมากอ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครหรือเปล่านะ แบบว่าที่แบบว่ามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยหรือว่าชื่อเสียงชื่อเสียก็ไม่รู้อ่ะเออน่ะน่าคุ้นๆอยู่นะในเกมอ่ะ ของใครวะ เออมันต้องมีอะไรแบบไม่ชอบมาพากลแน่นอนแหละทุกคนโอเคแต่ว่าผมจะบึ้มมันให้หมดประเทศของเราจะต้องไม่มีมลพิษ ใครที่มันขวางหูขวางตา ฆ่ามันให้หมด ภารกิจของเราจะต้องสำเร็จลุล่วง เรียบร้อยโอเค โอเคครับผมภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกรีด อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงกรีดวะ โอ้ยกรีดใหญ่เลย <laughs> ไม่มีหน้ากากอุ้ยภารกิจต่อไปนะครับเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีหน้ากากแต่ว่า ผมบอกเลยว่าผมจะไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับไม่รู้ว่าจะมีคลิปหน้าหรือว่าจะมี part หน้าหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าผมจะโดนรวบว่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย